ถ้าเราทำบ้านสั่งสร้างขายเนี่ยนะครับ เราก็มีที่ดินเราเล็งไว้มีแบบบ้านมีแบบ BOQ เรารู้ราคาทุกอย่างเองแล้วเราก็บวกกำไรเข้าไป แล้วเราก็ไปเสนอราคานะครับลูกค้าไปขายลูกค้า แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่พี่ท่านนี้เขาถามขึ้นมานะครับว่าถ้าลูกค้าเขามีแบบบ้านแล้วเขาอยากสร้างบ้านแบบเนี้ยที่เขาทำมาเนี้ย เขามี BOQ แล้วด้วยนะครับเหมือนกับว่าเขาทำมาเรียบร้อยแล้วเขารู้ราคา BOQ อยากได้แบบบ้านแบบนี้ แล้วอาจจะเป็นที่ดินเราก็ได้อาจจะเป็นที่ดินเราที่เราเล็งไว้คือเขาอยากทำกับเราเนี่ยบ้านสั่งสร้างแต่เขาไม่อยากได้บ้านแบบเราเขาอยากได้บ้านแบบที่เขามี แต่เขาก็รู้ราคาก่อสร้างอยู่แล้วนะครับพี่ท่านนี้เขาถามว่าแล้วเราจะบวกกำไรยังไง <laughs> นะครับผมก็เข้าใจนะไม่รู้ว่าคำถามพี่เขาประมาณนี้หรือเปล่านะครับแล้วเราจะบวกกำไรยังไงในทั้งที่ลูกค้าก็รู้ราคาค่าก่อสร้างเพราะเขามี BOQ ที่ดินเราก็จริงแต่ว่าเขาก็อาจจะรู้คร่าวๆนะครับว่าที่ดินมันประมาณเท่าไหร่เราจะบวกกำไรยังไงล่ะคราวนี้นะครับ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ส่วนตัวผมละกันนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมทำแบบนี้จริงๆนะแล้วลูกค้ามาแบบนี้จริงๆนะครับผมก็บวกกำไรปกติเลยนะครับ <laughs> อย่างเช่นลูกค้ารู้แล้วตัวบ้านของลูกค้าหลังเนี้ยประมาณล้านหนึ่ง ลูกค้ารู้แล้วนะลูกค้ามาแล้ว ตัวบ้านล้านหนึ่ง นะครับสมมุติที่ดินเรา500,000ก็เป็นล้านห้าแล้วนะครับ เราจะบวกกำไรเท่าไหร่สมมติ 4-5 แสนครับก็เป็นล้าน99ก็ได้ล้าน99ถูกไหมต้นทุน ล้านหนึ่ง บ้านแล้วก็ต้นทุนที่ดิน500,000ก็เป็นล้านห้าแล้วก็บวกกำไรไปล้านเก้านะครับส่วนลูกค้าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าต้นทุนเราล้านเก้าแล้วกำไร มันประมาณ500,000นะครับ ก็ประมาณนี้เลย <laughs> ถามว่า ลูกค้ารู้กำไรแล้วยังไง <laughs> นะครับอันนี้ส่วนตัวนะผมไม่ซีเรียสเลยนะครับบอกได้เลยนะเราบอกตรงๆเลยเนี่ยผมกำไรเนี่ยเท่านี้นะครับลูกค้ารู้ก็รู้ไป นะครับส่วนจะทำไม่ทำก็แล้วแต่เขานะครับเพราะว่าที่เราขายเนี่ยเราตั้งกำไรไว้เท่านี้สมมติบ้านผมที่ผมขายสมมติบ้านสร้างเสร็จแล้วที่ผมขายเนี่ยนะครับ ลูกค้ารู้กำไรผม ว่าผมได้กำไรประมาณ 5-6 แสนลูกค้ารู้กำไรผมแหละนะครับรู้แล้วยังไง <laughs> ยังไง รู้แล้วยังไงนะครับคืออารมณ์เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าลูกค้ารู้ว่าเราได้กำไรเยอะแล้วเขาจะไม่ซื้อเหรอหรือว่ายังไงอะไรประมาณเนี้ย ค่าส่วนตัวนะผมไม่ซีเรียส <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ขายแบบ ยังไงอะลูกค้าไม่ได้คิดว่าลูกค้าแบบจะต้องเอาถูกที่สุดจะต้องเอาไม่ใช่ครับลูกค้าซื้อบ้านเนี่ยเขามีการเปรียบเทียบแน่นอนนะครับเปรียบเทียบโครงการนู้นโครงการนี้เป็นราคายังไงวัสดุอุปกรณ์ยังไง location ยังไงนะครับเราก็ไปอยู่ในหนึ่งตัวเลือกที่เขาเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับต่อให้เขารู้ว่าผมได้กำไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับจริงๆลูกค้าก็รู้ด้วยนะครับเพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เจอผมจากใน TikTok ใน YouTube เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้อยู่แล้ว เพราะผมก็บอกอยู่แล้วว่าผมได้กำไรหลังหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสเลยนะครับ ลูกค้าจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ผมมีหน้าที่ทำบ้านให้ดีที่สุด ให้มาตรฐานที่สุดนะครับ ราคาโอเคนะครับ ไม่ได้กระโดดแพงกว่าเจ้าอื่นเขานะครับ เป็นตัวเลือกที่คิดว่าเฮ้ยน่าจะโอเคนะครับทำบ้านสวยถูกใจ อันนี้คือหน้าที่เรานะครับ หน้าที่เราไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องห้ามให้ลูกค้ารู้กำไรเรา เดี๋ยวลูกค้าต่อ เดี๋ยวลูกค้าอะไรนะครับ ลูกค้าต่อก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ส่วนเราจะให้ไม่ให้ก็เป็นสิทธิ์ของเรา <laughs> งงไหมต้องแยกประเด็นกันนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยห้ามให้ลูกค้ารู้ ก็เรากำไรเท่าไหร่บอกแสนเดียวพอนู่นนี่นั่นไม่ครับ แต่ถ้าลูกค้าถามผมตรงๆนะครับ ผมก็อาจจะบอกอ้อมๆหน่อยอ๋อกำไรไม่ค่อยเยอะหรอกครับ หลัก 3-4 แสนก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้าเราได้จริงก็ 5-6 แสนก็ว่าไป อันนี้มันแล้วแต่เรานะครับ ส่วนการตัดสินใจลูกค้าจะซื้อไม่ซื้อแล้วแต่เขานะครับ ก็ตอบพี่ท่านนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ว่าถ้าเขามาแบบนี้จริงๆนะ ผมก็บวกกำไรปกติแหละครับทำไมเราต้องทำให้เขาแบบกำไรน้อยลงด้วย <laughs> นะครับ ถ้าพี่เขาอยากได้ถูกทำเองเลย <laughs> จ้างช่างเองเลยครับ หาที่ดินเอง จ้างช่างเองทำเองเลยครับ ถ้าอยากได้ถูกนะครับแต่ว่าเราทำให้เนี่ยบ้านหนึ่งหลังเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายๆ นะครับ ช่างผู้รับเหมาต้องคุมต้องอะไร ถ้าเสียหายอะไรเราก็เป็นคนรับผิดชอบอีกนะครับ ไม่หมูนะ เพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสเลยนะครับ ว่าลูกค้าจะรู้กำไรนู่นนี่นั่นไม่ซีเรียสโอเค ประมาณนี้
ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับ เป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับ ว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับ เหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่า ใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับไลน์ @twh99 นะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับ ใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ